สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเมื่อวานเนี่ยมาบ่ทัน
กินก่อน
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ ผัดหน่อไม้สด
ผัดหน่อไม้สด
หน่อไม้ต้องต้มซะก่อนนี่หั่นแล้วต้องต้มซะก่อน
อ๋อ หน่อไม้สดไปต้มให้สุก
จ้าต้มให้สุกแล้วค่อยผัด
แล้วเอามาผัด
ใส่หมูบด
ใส่หมูบด
ใส่ไข่
ใส่ไข่
จ้าแล้วก็ต้นหอมหน่อยนึงแล้วก็พริกหั่น
<laughs> โอ้ครับ ครับ
เฉียงหน่อยนึง
ครับ มีต้นหอมเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
เครื่องปรุงก็มี
น้ำมัน น้ำมัน ซอส
ซอส
ผงนัว
ชูรส
น้ำตาลแค่นั้น
น้ำตาลครับง่ายๆ
แค่นี้นะ
ครับน้ำมันใส่
น้ำมันใส่กระทะ
ครับ ใส่กระทะ
ไม่ต้องใส่มาก
ครับน้ำมันใส่กระทะ
เดี๋ยว แล้วก็กระเทียม
กระเทียมใส่นะครับเนาะ
หอมเจียว
อ๋อครับครับ
หอมปลอมนะ เทียมน้อย
โอ้ยเมื่อวานผมก็ติดธุระ
บอกค่ะ
แล้วมาบ่ทัน <laughs> ไปทำบุญใส่คุณแม่
โอ้ยอยากผัด
อ๋อครับ
จ้า
อ๋ออ๋อครับครับ <laughs>
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้ก็เจียวกระเทียมก่อน
จ้า ตามด้วยหมูสดนะคะ
ตามด้วยหมูบด
บดไปเยอะ
หมูบดใส่ก่อนนะครับเนาะ ครับ
เรื่อยๆให้หมูบดสุกนะคะ
<laughs> ครับ ผัดให้ หมูสุกนะครับเนาะ
หมูสุกแล้วนะคะ
หน่อไม้สด
ตามด้วยหน่อไม้
ต้มสุกแล้ว
จ้า
ลงครับ
หน่อไม้เปื่อยนะคะ
ครับ ผัดต่อ
ไฟเรื่อย
ชูรสใส่หน่อยนึง
ผงนัวผง
<laughs>
นัวใส่ค่ะ
วันนี้ทำอาหาร ง่ายๆนะครับเนาะ
ง่ายๆอยากไปไหนไม่ได้เลย
เติมซอสหน่อยนึง ครับ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ผัดต่อ วันนี้ฝนคือประตูเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ ครึ่มอยู่ได้หรอ คุณฟ้าคุณฝนมาแล้ว
<laughs> เอ อได้ขายของมาเนาะวันนี้
ขายบ้านนอก
เออ โอ้ย
ขายมาขายเราก็รู้ละเอา
เอา
ไปเรื่อย
ครับ ตอนนี้หน่อไม้คือที่สุกละใส่ไข่ นะครับเนาะ
จ้า
เฮ็ดกับข้าวไปนำฟังเพลงไปนำ <laughs> โอ้ยเพลงก็บ่เพลงไผละเพลงของคุณแม่นี่ละ ครับ เบิ่งที่ละ มีบลูทูธตัวหนึ่ง
แม่ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ แม่ใส่น้ำตาล
เปิดไปคุณแม่
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ น้ำตาล
สุดยอดเลยคุณแม่นะ
สุดยอดเลยค่ะ น้ำตาลลงไปหน่อยนึงใส่นึงแล้วนะคะ
ครับน้ำตาลใส่อีกหน่อยนึง ใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำตาล
ใส่แล้วก็ใส่น้ำตาล
เอ้ยมีความสุขนะคุณแม่นะ
แม่นค่ะ
เฮ็ดกับข้าวก็ฟังเพลงไปเพลินๆ
ก่อน นี่ค่ะเนาะ
ช่วงนี้บ่ได้ออก
ไม่ได้ออกทำมาหากินนะ
มาบ่ได้ออกอัลบั้มใหม่เนาะ บ่ได้ออกซิงเกิลใหม่หรอก
แม่
ฟังเพลงเก่าๆไปก่อน
เอาเป่าเลย
คุณแม่ก็ชิมแล้วบอกว่าแซ่บว่าซั่น
ใส่
อันดับต่อไปก็คือ
พริก
พริกหั่นเฉียง
หั่นสีเขียวนะคะ ต้นหอม
ใส่ ต้นหอมด้วยใส่ลงไป
ให้เป็นสีสันหน่อยค่ะ
ใส่พริกก่อนใช่ไหม
ใส่แล้วจ้า
ตามด้วย ต้นจะเตรียมละวัน
ต้นหอมใส่นะคะ
ใส่ต้นหอม
สีสันหน่อยค่ะ
ครับ ต้นหอมโรยใส่สักหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนาะคุณแม่
หาทางมา
โอ้ยอันตอนเสียงเพลงไปเด้นะ
เนี่ย โอ้ยแซ่บคักแซ่บคักแซ่บคักแม่
ไปนำฟังเพลงไปนำ ฟังเพลงผู้อื่นกับว่าสะใจคือจังเพลงเจ้าของ
อ้าวได้แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วบอกคุณแม่ อู้ ขออนุญาต
ที่มันก็แล้ว
เบิ่งไกลๆ โอ้สุดยอดเลยครับ น่ากินครับ เห็นตอนหน่อไม้ เสร็จแล้วก็ลา
ล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ